นะฮะพี่ต้อมคุณสุทธิพันธ์คณานุรักษ์นะฮะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะครับคุณสุวิทย์นะครับเป็นบิดาแล้วก็กวนอูนะครับเข้าไปแล้วครับต่อไปครับ ต้องฟังนะครับ ไปตามลำดับนะครับเจ้าพ่อเสือองค์เล็กนะฮะ องค์ใหญ่ตามองค์เล็กตามองค์ใหญ่ไป นะครับแล้วก็กำลังเข้ากองไฟอย่างต่อเนื่อง นะครับตามลำดับนะครับ ชัยเซ็งเอียนะครับองค์ต่อไปนะครับเทพเจ้าโชคลาภพระโชคลาภ นะครับ คุณแต้กุลนะครับ และองค์นี้เป็นของคุณ โชคลาภนะครับชัยเซ็งเอีย นะครับแปะกงครับแปะกงที่มีอยู่ทุกบ้านนะฮะแปะกงครับกำลังเข้ากองไฟครับแปะกงครับ พระหมอองค์เล็กนะฮะ บาขวา นะครับพระหมอนะครับเป็นพระที่ สวยงามนะครับแล้วก็คุณแต้กุลนะครับเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับผ่านไปแล้วนะครับ นะฮะ นะครับ วันนี้เจ้าของลำโพงลงทุน เอาลำโพงราคาหลายตังค์นะครับมาประกอบพิธีเลย เอาละครับไฟลุกโชติช่วงเลยขณะนี้นะ เอาครับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าชอบมากยิ้มไว้ครับยิ้มไว้นะครับยิ้มไว้เยี่ยมครับเยี่ยมครับปรบมือดังๆด้วยครับ นะฮะทางกำนันบอกว่าผู้ที่หามจะต้อง ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเข้าไปสอดแทรก การหามเกี้ยว นะครับเจ้าแม่ กวนอิมแล้วก็องค์หลวงประสิทธิ์ครับ คุณแต้คุณหลวงประสิทธิ์นะครับ ครับคุณแต้คุณ บ้านกรุงศรีนะครับที่กำลังเข้าสู่กองไฟก็คือองค์พระที่ชื่อเดียวกันนะครับและกำลังรออยู่ขณะนี้นะฮะยานุศิษย์ครับ ลำดับต่อไปนะครับขวามือคุณแปงฮะ คุณแปง เทพเจ้าโชคลาภ ชัยซึกเอีย นะครับชัยซึกเอียครับ กำลังเข้าสู่กองไฟอันศักดิ์สิทธิ์ กวนอูองค์ต่อไป กำลังทะยาน ย่างนะครับเข้าสู่นะครับ เจ้าพ่อเสือองค์ใหญ่ครับเจ้าพ่อเสือองค์ใหญ่ เทพเจ้าโชคลาภนะครับของคุณบาสกนกพงศ์ศรีกัลยาณิวาส น้องพระหมอหรือว่าพระหมอองค์เล็กครับ พระหมอนี่ องค์เล็กนะครับไม่ทราบว่าจะเป็นความพอดิบพอดีหรือว่าเป็นบุญบารมีนะครับมีลูกหลานตามมาด้วยตัวเล็กๆครับปรบมือให้ตัวเล็กๆหน่อยตัวเล็กๆครับยกมือประนมมือไว้ลูกไม่วิ่งลูกเดินเข้าไปลูกโอ้โห นี่แหละครับทายาทของเราไม่หมดสิ้น